ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมขอขายของหน่อยละกัน กับบริการเติมเกมคุกกี้รันเกาหลีครับ ในคราวนี้ผมปรับ rate ใหม่แล้วนะ รับรองว่าได้แพ็คในราคาที่ถูกลงอย่างแน่นอน และที่สำคัญครับคือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถกดดูรายละเอียดที่ข้างใต้คลิปได้เลยครับ เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาลองสมบัติใหม่กับแตงโมช่ำๆของลูกพี่เต้กันนะครับในคลิปนี้ก็จะใส่ไปสองเลยละกัน และอีกชิ้นนึงเนี่ยก็จะเป็นมงกุฎขนนกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมจะเป็นยังไงไปะ โอเคครับ ก็เข้าอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสมบัติแตงโมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มคะแนนแบบเยลลี่ทั้งหมดนะทุกชนิดเลย เป็นจำนวนแต้มประมาณ หกร้อยห้าสิบ ครับ และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเวลาเราชนเนี่ยมันจะช่วยปกป้องเราได้สองครั้งนะครับ ถ้าเราใส่ไปสองลูกเนี่ยก็จะป้องกันการชนได้สี่ครั้งเลยนะอันนี้จะค่อนข้างเหมาะกับผมมากเลย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นด่านหลังๆเราชนบ่อยๆนะครับ ก็จะช่วย save energy ของเราได้ประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูดีกว่านะสำหรับด่านที่สี่นี้เลย ด่านนี้ผมไม่ค่อยได้แบบเล่นมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีเล่นแบบ เก็บเยลลี่ไม่เนียบนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็อยากให้ดูเป็นการแบบรีวิวสมบัติไปในตัวละกันนะครับ ว่าถ้าเราไม่มีพวกบาร์บีคิวเลยพวกเนี้ยเราก็ยังสามารถใช้ลูกแตงโมของพี่เต้นะครับ สามารถเอามาเก็บคะแนนได้เหมือนกัน ไม่ได้แย่เลยนะ ดูจากคะแนนแล้วอ่ะ โอเค คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเอาตัวหมึกดำมาใช้เก็บคะแนนมากกว่า แต่ทีเนี้ยผมยังอัพไม่เต็มไง ผมเลยคิดว่าเอาพวกตัวคุกกี้แสงจันทร์กับไอเพชรตัวเนี้ยมา มันจะช่วยแบบยิงเยลลี่ให้ผมได้เยอะไง ทีเนี้ยผมไม่ได้เป็นสายที่สามารถเล่นได้แบบนานๆนะครับ ในช่วงด่านท้ายอะไรพวกเนี้ยผมเลยจะชอบเล่นตัวที่มันชอบแจกคะแนนให้แบบตั้งแต่แรกเยอะๆมากกว่านะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบเล่นเก็บคะแนนแบบด่านท้ายแบบเซียนๆไม่ค่อยชนอะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือว่าไม่ค่อยตกหลุมอะไรพวกเนี้ย ผมว่าไปเล่นคุกกี้หมึกดำตาม top เซิร์ฟได้เลยครับ แต่ทีเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความถนัดด้วย แล้วก็ตัวคุกกี้ที่เราอัพ ในตอนเนี้ยคือผมอัพแค่ประมาณ เอ่อเลือดหนึ่งร้อยหกสิบสองอะครับ จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ขั้นไหน น่าจะประมาณขั้นสี่ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือหลอดเลือดเนี่ยเท่าประมาณตัว S ธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแรง L ของผมเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ผมว่าหลอดเลือดมันน่าจะยาวขึ้นหน่อยนะ แต่ที่น่าประเด็นคือมันแย่ตรงไหนรู้ป่ะ ผม อีโว แบบใช้คริสตัลไปสองลูกอะ่ะ มันไม่ติดเลยสักลูก จริงๆถ้าแบบมันติดอะ่ะ ผมว่ามันได้คะแนนเยอะมากเลยนะ จากหกร้อยห้าสิบกลายเป็นเจ็ดร้อยกว่าๆอืม ถ้ามันได้แบบ อีโว สักชิ้นหนึ่งผมก็ชื่นใจแล้วใจชื้นเลย แต่ทีนี้มันไม่ติดเลยอ่ะ ผมแบบงงมากเลย ไม่รู้ว่าติดความเกลือมาจากการสุ่มไลฟ์เมื่อวานหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับ เศร้ามากเลยเนี่ยตอนนี้เสียไปค่อนข้างเยอะแล้วครับสำหรับคริสตัลนะนะและถ้าในกรณีที่ผมเล่นพลาดอีกเนี่ยผมอาจจะต้องใช้คริสตัลในการฉุดขึ้นมาอีกห้าอันนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจฝีมือตัวเองกับด่านนี้เหมือนกันนะครับ มีแต่เรื่องแบบเสียคริสตัลแต่ว่าคริสตัลรายวันนี่คือแบบให้แบบเกลือมากๆครับอันนี้ต้องบอกเลยอ่ะก็กลับมาที่เกมกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้ด่านห้ากับด่านหกแล้วคะแนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับก็เป็นคะแนนที่ผมค่อนข้างที่จะพอใจเลยนะครับอ่าแล้วเข้าด่านที่หกด่านนี้ก็เก่งๆเหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าชนจะดีกว่านะเพราะผมอยากจะ save พวกเกาะกันชนไว้นะครับไว้ชนตอนด่านสุดท้ายนะครับเพราะว่าด่านนั้นนะผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าผมจะต้องชนถ้ายอมชนกับยอมหล่นนี่ผมยอมชนดีกว่านะ อ่ะก็พยายามเก็บพวกเยลลี่ดวงจันทร์ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมจะไม่ค่อยโลภเก็บพวกเยลลี่ให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับเพราะว่าผมเอาชัวร์ดีกว่าถ้าชัวร์คือเราจะสามารถ save เกาะที่เราจะใช้กันชนได้อ่า โอเคตรงนี้ก็ สบายสบายครับ แต่ไอ้ด่านข้างหน้าเนี่ยแหละผมไม่ค่อยชินอ่ะผมเล่นทีไรจะ ตกทุกทีเลย โอเคด่านเจ็ดละ ก็รอลุ้นดีกว่าว่าผมจะตกหรือเปล่า ถ้าผมไม่ได้โลภเก็บพวกเยลลี่ให้มันเป๊ะอะไรพวกนี้ผมก็น่าจะไม่ค่อยตกหรอก อ่า ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ผมว่าไม่น่าตกแล้ว โอเคก็คะแนนหนึ่งร้อยสิบกว่าแล้วนะ อ่ะผมจะไม่ค่อยโลภแล้วกันอย่างที่บอก ผมที่เก็บมานั่งอัดคลิปใหม่แล้วครับ โอเคได้ทหารมาช่วยในจังหวะนี้ก็ เพิ่มออเยลลี่ไป แล้วก็ทำการแสดงครับ แต่ผมพลาดเยลลี่ดวงจันทร์ไปเยอะเลยนะเพราะว่าผมไปเก็บดาวอะดิ ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากัน จริงๆ combo เนี่ยผมอยากให้มันเพิ่มออเยลลี่มากกว่า แต่ว่า combo ของมันเนี่ยก็คือจะเพิ่มคะแนนพวกเยลลี่แสงจันทร์นะครับ ผมเลยมองว่ายังไงเวลาเราเก็บพวกเยลลี่แสงจันทร์เนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจไง แต่เมื่อกี้ผมพลาดไปละไม่เป็นไร โอเคก็ใกล้ดาวแล้วนะ อ่าก็ดาวครั้งแรกครับ คะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านไปกันต่อ ลองชุบได้อีกหนึ่งทีครับ ตามใดที่เรายังไม่ล่วงนะไป แล้วเข้าด่านที่เก้าแล้วครับตอนนี้ ด่านนี้ก็หวั่นๆแต่ว่ารู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าด่านที่ผมกังวลหน่อย รู้ป่ะทำไมผมไม่เล่นคุกกี้หนวดดำเพราะว่าด่านนี้เลย มันจะเป็นช่องที่เราต้องแบบ เซียนนิดนึงอ่ะเราต้องจำที่กระโดดได้ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยไอตัวหนวดดำอ่ะมันจะชอบเสกเยลลี่มาบังทางผมเว้ยแล้วทีเนี้ยเวลาผมเล่นทีไรอ่ะผมจะชอบตกด่านนี้ประจำเลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าไม่เล่นดีกว่านะครับ <laughs> ตัดปัญหาไปแต่ล่าสุดเท่าที่ผมลองเล่นกับแตงโมเนี่ยแต่ผมก็ไม่ตกนะเว้ยแต่มันได้คะแนนเยลลี่น้อยอ่ะผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่ว่าผมยังอัพตัวไม่เต็มหรือเปล่านะก็เลยยัง ใช้ความสามารถได้ไม่ถี่พอนะครับอันนี้ผมก็เดี๋ยวรออัพตัวนั้นให้เต็มก่อนละกันนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นด่านนี้ใหม่นะสำหรับพวกสมบัติที่เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดนะครับ เฮ้ยน้องจะบินทันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห แล้วบินทันด้วยสาวน้อย เอาใจพี่ไปเลย ตรงนี้ก็คุ้มแล้วครับโอเคครับผัดแรกน้องก็ตุยไปแล้ว จบด้วยที่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านครับ ป้าเดี๋ยวเราไปเล่นผัดสองกันเลยดีกว่านะ ขอละอย่างเดียวคือ อย่าตกเลยนะ เยลลี่อย่าบังทางด้วยโอเคป่ะ อ่ะก็เข้าด่านที่สิบเป็นที่เรียบร้อย ด่านนี้ผมก็หวั่นเหมือนกันนะแต่ผมจะพยายามโฟกัสเอ่อลายข้างหน้าเป็นหลักละกัน ถ้าชนก็คือยังมีเกาะคอยป้องกันเราอยู่เพราะว่าผมค่อนข้าง save มาเต็มนะครับยังไม่เคยได้ใช้เกาะสำหรับเกาะแตงโมเลยนะ อ่าก็น่าจะคุ้มสำหรับคนที่เอ่อเล่นไม่ค่อยเก่งแบบผมเนี่ยเวลาเล่นสมบัติแตงโมเนี่ยก็น่าจะ คุ้มค่าอยู่นะครับเพราะว่าเราจะเป็นพวกแบบชนนู่นชนนี่บ่อยนะครับสำหรับด่านนี้ถ้าใครที่เล่นคล่องแล้วเนี่ยผมว่าแตงโมค่อนข้างที่จะ ไร้ประโยชน์นิดนึงนะครับมีดีแค่คะแนนเยลลี่เยอะกว่าสมบัติชิ้นอื่นหน่อยนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยเห็นปะผมก็โดนชนไปแล้วทีหนึ่งนะครับอ่ะเวลาชนไปแล้วก็พยายามนับจำนวนด้วยนะว่าเหลืออีกกี่ครั้งไม่งั้นเราจะคำนวณไม่ถูกนั่นเองนะครับบางทีเราชนไปอ้าวตายเลยนี่หว่า ตรงนี้ผมก็พยายาม โฟกัสไม่ให้ตกอย่างเดียวแล้วกันนะครับส่วนชนไม่ชนนี่คือก็แล้วแต่ดวงแต่กรรมเลยครับ ยังได้อยู่โอ้โหตรงนี้เสียวมากโอเค ช่วยยิงได้ถูกจังหวะมากครับ ยังเล่นได้แบบสบายเลยนะ ตอนนี้สองร้อยสิบห้าแล้วครับโอเคเป็นไปได้ไงผมไม่ชนเลยไม่ตกด้วยโอ้โหยังเซียน โอ้โหพอพูดว่าไม่ตกที เรียบร้อยครับ ผมยอมจ่ายเลยห้าคริสตัลไปผมคิดว่าน่าจะไม่ตกแล้ว ทีนี้ก็พยายามประคองให้ตัวนี้มันตายไปนะครับแล้วก็จะได้ยิงปืนใหญ่แบบรัวๆโดยที่เราไม่ต้องกลัวตกอีกต่อไปนะครับ โอเคมาเต็มเลยค่อนข้างมาเต็มเยลลี่ใน map เยอะมากครับ รีบตายหน่อย ผมกลัวตกอะเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ เสียวตกจัด โอเค ตุยแล้ว มาร่างวิญญาณกันบ้างครับ ยิงรัวๆไป ยิงไป อ่า อยากจบประมาณสองร้อยสี่สิบอะ โอ้โห แล้วจบด้วย สองร้อยสามสิบแปด ครับ แล้วก็รวมโบนัส ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม ล้านนั่นเองนะครับสำหรับรันนี้นะ ก็ถือว่ากลางๆ <laughs> ไม่ได้ดีมาก เฮ้ย ก็ทำลายสถิติได้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าสมบัติที่ผมเคยใช้อีกนะ อ่า โอเคเลย